พื้นที่นี้ต้องระวังค่ะ RSV ระบาดหนัก จะมีวิธีการป้องกันอย่างไรมาเช็ครายละเอียดกันค่ะ อันดับแรกนะคะ เราต้องทราบก่อนค่ะว่า RSV นั้นส่วนใหญ่ก็คือระบาดอยู่แล้วนะคะ ในช่วงปลายฝนต้นหนาวค่ะ โดยเฉพาะเด็กเล็กนะคะ อายุต่ำกว่า สอง ปีเป็นต้นค่ะ โดยนะคะ การติดเชื้อค่ะก็ตั้งแต่นะคะ มีการทั้งน้ำมูก น้ำลายไอจามรดกันนะคะ ก็ทำให้ติดต่อง่ายมากยิ่งขึ้นค่ะ ดังนั้นนะคะ การป้องกันง่ายๆค่ะ ช่วงนี้ผู้ปกครองต้องระมัดระวังนะคะ อย่าเพิ่งพาบุตรหลานไปสถานที่แออัดค่ะ หรือถ้าเกิดว่าจำเป็นต้องไปนะคะ อย่าลืมค่ะ สวมหน้ากากอนามัยไว้ด้วย แล้วก็หมั่นล้างมือบ่อยๆนะคะ ส่วนอาการของโรค RSV นะคะ บอกได้เลยค่ะว่าวินิจฉัยยากมากๆ เนื่องว่าเนื่องจากว่าอาการเบื้องต้นนะคะ เหมือนไข้หวัดทั่วไปเลยค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ถ้าเกิด สองถึงสาม วันแล้วเนี่ย ไข้ไอจามน้ำมูกไม่หายต้องรีบไปโรงพยาบาลนะคะ เพราะเราต้องป้องกันอาการแทรกซ้อนค่ะ อย่างเช่นนะคะ ปอดอักเสบเป็นต้นค่ะ ส่วนการรักษานะคะก็คือรักษาตามอาการนั่นเองค่ะ โดยที่ยังไม่มียารักษาเฉพาะนะคะ ใครไม่ดีขึ้นหรือมีคำถามเพิ่มเติมสามารถทิ้งไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ และจะทยอยตอบคำถามให้ในคลิปถัดไปอย่าลืมคอยติดตามชมนะคะ สวัสดีค่ะ